อาหารบ้านฉันวันนี้นะครับผมจะมาเสนอสูตรหมักไก่นะครับผม สูตรหมักไก่อันเนี้ยผมเอาไปทำไอ้นี่ครับข้าวหน้าไก่นะ ขั้นแรกเนี่ยผมก็จะใส่ ผงปรุงรสนะฮะใส่ผงปรุงรสแล้วผมก็จะใส่ น้ำตาลทราย3ช้อนพริกไทยหน่อยนึงแล้วก็นี่ครับเป็นซีอิ๊วขาวนะฮะซีอิ๊วขาวเห็ดหอมก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนะครับผม ซอสหอยก็ใส่ไปพอประมาณเนาะ <laughs> ไม่ได้ตวงให้อีกแล้วลืมครับขอโทษแล้วก็น้ำมันงาครับผมน้ำมันงา จากนั้นก็คลุกคลุกเคล้าคลุกไปเรื่อยๆเลยนะครับคลุกให้มันเข้ากัน แล้วหลังจากถ้าคลุกเสร็จแล้วนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมเราจะเอาไปพักไว้ ก็ขั้นต่ำนะครับขอให้พักไว้ขั้นต่ำแล้วกันประมาณ30นาทีถึง2ชั่วโมงเนาะอันนั้นคือขั้นต่ำนะครับผม เนี่ยผมก็พักไว้2ชั่วโมงพอพักเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้ก็จะมาขึ้นเตากันแล้ว ก็จะมาเตรียมตั้งไฟกันนะครับผมก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงกันติด <laughs> จากนั้นลงได้เลยครับเนี่ย ลงไก่นะฮะ พอลงไก่แล้วเนี่ยเราก็ ผัด ไม่เรียก ยีมันหน่อยแล้วกันไม่ให้มันติดกันอ่ะไม่ให้มันติดกระทะยีไปหน่อยแล้วกันจากนั้นก็เติมน้ำนะฮะประมาณ100 ml เติมประมาณ100 ml ให้มีน้ำหน่อยหนึ่ง นี่ครับมันก็จะหน้าตาอย่างนี้ เอาแล้วจากนั้นก็นะฮะก็จะปล่อยให้มันสุก เราก็จะผัด ผัด <laughs> จากนั้นเราจะผัดให้มันสุกนะครับผมพอน้ำเดือดแล้วเนี่ย ผมก็จะทำการใส่แป้งมันนะฮะอันนี้เป็นแป้งมันที่ละลายน้ำไว้ ใส่แป้งมันเสร็จปุ๊บ เราก็จะคนเพราะว่าตอนนี้ พอเราใส่แป้งมันแล้วอะน้ำมันจะเริ่มเหนียวนะฮะ สำหรับใครที่เคยทำราดหน้าก็จะรู้กันเนาะใส่แป้งมันให้น้ำมันเหนียวนั่นเอง พอมันเริ่มเหนียว ก็คือได้แล้วนะแค่นี้เอง แล้วผมก็จะตักเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายไหมเนี่ยตักใส่จานพร้อมข้าวเตรียมเสิร์ฟนะครับผม นะ การจะเสิร์ฟก็จะมีผักเคียงนะครับก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมแล้วก็พริกเขียวนะครับผมพริกเขียวเป็นพริกชี้ฟ้าเขียวนะ จากนั้นก็จะมีพวกซีอิ๊วดำที่ดองกับพริกแล้วก็น้ำส้มสายชูนั่นเอง นี่ครับอย่างนี้เลยราดเข้าไป แค่นี้ครับเป็นไงง่ายใช่ไหมล่ะข้าวหน้าไก่ของผมอะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ทุกคน enjoy กันนะครับ